อ่าทุกคน นี่เป็นกระปุกออมสินนะ เราจะเก็บนี่ <laughs> แบงค์ห้าร้อยสวีเดนนะทุกคนเป็นแบบนี้นะนี่ นี่เป็นแบบนี้ นะ แล้วก็ พับ เก็บ ไม่มี โอ้ยเดี๋ยวนะ มีน้อยเก็บน้อยมีมากเก็บมากเนาะทุกคน มีไปเก็บหลุมจักไฉมันก็สิก็มีขึ้นมาแน่เนาะจ้ะทุกคน มีมากก็น้อย เก็บหลายๆทาง อันนี้คือ ใกล้จะได้เวลาเปิดแล้วอันนี้ยังไม่มีนะทุกคนอันนี้ยังไม่หยอดหยอดอันนี้ นี่ อ่า คือหยอดไว้ตั้งแต่เดือนธันวาคม ตอนเอ่อปีสองพันยี่สิบเนาะ เดือนหน้าก็ครบหนึ่งปีเดี๋ยวเรามาเปิดกระปุกกันว่าเราจะเก็บได้เยอะได้น้อยแค่ไหนเนาะทุกคน นี่ก็เป็นวิธีการออมอีกหนึ่งวิธีของเรานะทุกคนนะ ดู เสื้อผ้ารีดเสร็จเรียบร้อยทุกคน แยกส่วนใครของใครของมัน เดี๋ยวมาเก็บกันเอาเองแล้วกัน <laughs> นี่
Du sa fyrtio, fyrtio stycken sa du.
ทำอะไร ทำอะไร
Du sa fyrtio stycken igår.
Ja.
Det här blir typ femton.
Ja, men fortsätt bara. Kör! Come on now. Work harder. Häv, ja, men hörru i! Inte missa, inte utanför. Hey, half of it go outside.
Nu känner jag mig som en riktig grävmaskin.
Mm.
För den häller i en lastbil, det här är min lastbil, jag är
Ja.
En typ.
Ja. Tamarai! What do you do now? In Nor Norwegian we call it trillebår. In here we say skottkärra.
Det här vore mycket enklare.
Och så, där. Häll ut allt, häll ut allt bara.
Ja, allt.
Ja. Och så går du dit och sparar upp igen.
Var det där allt?
Ja, häll ut det bara. Häll ut det. Sådär ja.
Är det lite nu?
Och så dra bakåt nu. Nej, dra bak det först. Där du höll.
Jaha, där.
Ja. Så, och så drar du bakåt mot dig.
Mot mig?
Ja, så nu är den tom. Så här borta. Här borta. Så krattar du ute sen. Kör framåt, längre.
มีผักตรงนี้ทุกคน ไปกินข้าว วันนี้แมทธิวทำงานดีมาก จะทำให้เสร็จพรุ่งนี้
Fan, de här verkar bra. Ganska skägg. Den här går okej. Ja.
อืม แซ่บมากทุกคน อืม แซ่บไปเลยทุกคน
ใครมากดกิ่ง โอ้แมทธิว Hei på deg! Er tidlig i dag? Er det tidlig i dag? Klokka ett. Så tidlig, kommer hjem.
ดีมาก
Hvordan går det?
Det går bra. Pappa er med, så han må gå tilbake.
โอ้
Jeg er hjemme.
โอ้โห โอเคไหม <laughs> เหนื่อยไหม
นะครับ
เหนื่อย แม่ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่า
ลองดูก็จะอร่อยดี
อยู่ที่หรือใครจะทอดสมุนไพรแยกก็ได้นะทุกคน ไม่มีผิดไม่มีถูกแล้วแต่เลยสะดวกแบบไหนเอาแบบนั้นจ้ะ ไปสองห่อ
อือฮึ
นี่ทุกคน นี่คืออาหารเที่ยงของ โอเคอาหารหมดเลยจ้ะทั้งถาดแล้วก็หม้อ จะทำไก่ทอดสมุนไพรทุกคน เดี๋ยวจะเขียนให้นะว่าหมักไก่อะไรบ้างเนาะ ตรงนี้ใส่ลงไปเลย ทุกคนคือเราจะทำ ไก่ทอดสมุนไพรนะ ตอนนี้ทอดไก่ไปก่อน
มาไหม
อืมเอาชิ้นเล็กๆ อือหือน่ากินมาก นี่เป็นใบมะกรูดกับตะไคร้นะจ๊ะ
อือฮึ
คอยสิเอาลงไปทอดเลยจ้ะมีแค่นี้ก็เอาแค่นี้จ้ะ เพื่อแค่กลิ่นหอมเฉยๆทุกคน
มันจะน่าอร่อย
มันก็จะน่าอร่อยใช่ไหม แม่ไม่รู้ครับเลย แม่ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่า
ผมคิดว่าจะอร่อยดี
อยู่ที่หรือใครจะ ทอดสมุนไพรแยกก็ได้นะทุกคน ไม่มีผิดไม่มีถูกแล้วแต่เลยสะดวกแบบไหนเอาแบบนั้นจ้ะ จริงๆ
จริงจริงเลย ดูทุกคน มีเลือดตรงนี้ เจ็บจริงๆ
โดนอะไร
ไม่รู้ ทำงานไม่ได้ที่โรงแรมโอ้ เจ็บจริงๆ
ทำไมไม่เอาสิบแปด ต้มยำไก่ ต้มยำไก่จ้าทุกคน หนาวหนาวสดร้อนร้อนจ้ะ น่ากินเนาะ
อือฮึ
โอ้ย มันแล่นหนีพี่น้อง ไก่ทอดสมุนไพร สมุนไพรมีแค่สองอย่าง อาหยองบอกว่ามันเป็นชิปใช่ไหมหยอง
เอาไปมันก็กินแบบนี้ได้
ใบมะกรูดกินได้ครับมันกรอบเห็นไหมแม่ทอดให้มันกรอบ
อือฮึ
เอาลองกิน จริงๆต้องทอดพริกด้วยนะ
อือฮึ
กระเทียมหัวหอมอะไรก็ได้ นี่จ้ะทุกคน ไก่ทอดสมุนไพรของเรานะจ้า เป็นตาแซ่บปะ เมนูใหม่นำเสนอ ไก่ทอดสมุนไพรนะคะทุกคน โอเค ไผสิเอาแบบว่าสมุนไพรไปทอดเทื่อหลังก็ได้เนาะจ้ะไผสิเอาทอดรวมเลยก็ได้ก่อนที่ไก่สิสุกเนาะจ้ะคือข่อยข่อยเฮ็ดแบบนี้เนาะจ้ะทุกคนมันก็สิกรอบดีเด้นี่จ้ะทุกคนจ้ะนี่หั่นล่ะแล้วก็เป็นต้มยำไก่เนาะจ้ะนี่ เฮ็ดเพื่อห่อข้าวให้สองหนุ่มนำจ้ะโอเคทักทายกันเด้อจ้ะทุกคนจ้า
สวัสดีครับทุกคนบักยองมาอีกแล้ว
Same, same, but baksida.
อ่าโอเคจ้ะแมทธิวไปฟุตบอลเนาะจ้ะเพิ่นกะมื้อนี้เพิ่น อันสองสองสามชั่วโมงจ้ะทุกคนก็เลยบ่ต้องท่าเพิ่นเนาะหั่นล่ะทุกคนกินข้าวแลงกันจ้ะข่อยก็ยังบ่ทันกิน โอ้ยสิบอกว่าไม้เซลฟี่ข่อยมันหักเคิงพี่น้องเอ้ยขาตั้งไม้เซลฟี่
Yes.
ข่อย
I hear some rumors about that.
บ่มีแล้วข่อยก็เลยต้องยืนถ่ายเพิ่นได้นี่ <laughs> หั่นล่ะโอเคจ้ากินข้าวแลงกัน
Du sa det. ตักข้าว
เอาข้าว
ข้าวสวย
อืม
Take a little bit. Uh, I have met you practicing at my work now. He been with us three days now. Now he boss and company. And he tell me, <laughs> he tell me, oh, if you not do what I say me to me, he gonna take down my salary, my min lön.
<laughs> เออ
But then I start, then he start thinking, but if I do that, oh, maybe you not buy something for me. So he he not gonna take down my salary, but he's my boss.
เอ อ
I must work, he say.
คักแน่
<laughs> No good boy that. <laughs>
ตักเอาเลยเล็กซุปร้อนๆลูกกินเยอะๆ
วันนี้ไม่มีไม่มี
ไม่มีกระดูกครับแม่เลาะออกให้ครับไม่มีไม่มีกระดูกครับเล็ก
อ๋อแต่ว่า แต่ว่านี่ไม่ใช่เอ่อ vad heter kycklingfilé.
ไม่มีมีแต่น่อง
อืม
ไม่มีอกไก่ครับมีแต่น่องไก่ครับ
อืมเออdet var det jag menar mamma. Det var det jag menade.
เออก็มีแต่น่องไงอืม
อืมdet varกินได้ทุกคน
น่องไก่กินได้มันมีแต่เนื้อ
อือหือ ตักเลย
ตักไปให้พ่อด้วย
อย่างนี้ทุกคน
Han kan göra.
Ja, jag tror så att han ska, ja, men jag, jag ska bara vrida den, det var det.
อืม
Ja. Och den du kan putta sop.
Va?
Soppa var nu, det räcker med kyckling, det finns massa här. Min, min soppa.
ว่ามาซะดูจากการหามาเอาแก
Ja, ja, men jag menar det finns här och där, men ta med
สอง
อย่าง นี้
kyckling i den så.
อืม
Tack.
ไก่ทอดสมุนไพร
Hä? Kajtot.
Fried chicken with
อะไรไก่ตด
herb ฮะ
อะไรไก่ตด
ไก่ทอดทอดไม่ใช่ตดทอด
I can you not say? Men
โอ้ทุกคนมีเมนูไก่
อันยองกิน อ่า
Vad är det?
ตะไคร้ เอ่อ lemongrass
Aha!
เอ่อกินตะไคร้เพิ่นคือว่าเป็นเป็นชิปจ้ะลอง prova
Mm.
ปะปะ
Kan man bara spisa sånt? Så.
อ๋อ det crispy
อย่างนี้ทุกคนเอาแบบนี้ก่อน
รู้ว่าไม่ชอบหรอกพ่อ det tar bara det luktar på på mat bara men du kan spisa ju
Men det kommer lite lemon out
อ๋อ อ๋อ
still, but not same when it's fresh.
อืมอืมอืม
กินเลย
กินเลยครับกินเลย
Men it's
Lukta อืม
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 โอ้อร่อยดี
Bra.
ไก่เป็นไงชิมยัง ไก่ทอดเป็นไง
อร่อยมาก
อ่ะ
อือฮึ
อืม
นี่แบบนี้อร่อยด้วย
ไอ้นี่เหรอตะไคร้เหรอตะไคร้ทอดกรอบ
แต่ว่าใบมะกรูดผมบ่ชอบ
ใบมะกรูดทอดกรอบไม่ไม่อร่อยอืม
มันกลิ่นมัน
ไม่ชอบเอาแต่กลิ่นมันลูก
อือฮึ
อืม
Uh, my working friends, or what you call it, when they see matpakke now or H K
อืม อืม
they come and salad and everything.
อืม
Oh, so good this is now. I say yes, because now he's with me. He get good matpakke. <laughs> H K look good with salad and everything. Yeah.
Lunch box
When I get it, <laughs>
ก็บอกเวลาห่อข้าวอะทำให้สวยๆ
ครับ
Ja, det smakar med เออ
Var, varför din mat god, säger han.
อืม
เออ แม่กับไข่
อ่ามะขามอืม
Just det มะขามผมไม่ชอบใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมไม่ชอบ
อืม อืม
แม่ใช้
ใส่น้ำมะขามใช่
อืมแล้วก็มันอร่อยมาก
ใช่ ใส่ต้มยำน้ำมะขามอร่อยมากนะ ปกติเราใส่มะนาวใช่ป่ะแล้วถ้าถ้าเราทำน้ำใสหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
อืมแต่แม่ชอบกินใส่น้ำน้ำมะขามไงมันจะอร่อยกว่า
อร่อยมาก
อืมแล้วก็ใส่มะนาวด้วย
อือฮึ
ใช่ ไก่อร่อยไหมพ่อ
Ja.
เนี่ย fried chicken เนี่ยอร่อยไหม
อร่อยมาก
จริง
Yes.
อืม
But it's good, there's no bone in this. You cannot tell how many I eat.
Jo, det har.
I mean, not in this one. So you cannot tell if I eat ten or fifteen.
อ๋อ อ๋อโอเค
I can say only three.
อืม
Mm.
อันเล็กอร่อยอันเล็ก
อืม อันเล็ก แม่ทำโคลเคเลดูทุกคนทำชิ้นไก่ดูสิ ไก่ชิ้นใหญ่มาก แต่ก็ดูมีชิ้นเล็กด้วยนะทุกคนนี่ <laughs> นี่ นี่ก็ตาม <laughs> ตามตอนหั่นนะจ๊ะทุกคน ได้แบบใดก็เอาแบบนั้นจ้ะ <laughs> คักนี่
อร่อยมาก
วันนี้โรงเรียนมีมันบด
มันบด
ใส่ชิ้นแบบนี้ มันบดเล็กส่วนstor potetbiter.
มันบดทำไมเป็นชิ้นน่ะ
มันบดมี biter.
เขาบดไม่ละเอียดเหรอ
Alltså, det kan vara schysst om det är såna här bitar i. Är du med? Då var det bra, men de stora?
Nej.
Nej.
ทำไมสวยมาก
ไก่สวยอะ เหลือแมทธิวกับแม่แล้วก็ห่อข้าวพอดีแหละหมด ห่อข้าวสองกล่อง แมทธิวกลับมากิน แล้วก็แม่กิน หมดพอดี
อือฮึ
ยอมติดใจตะไคร้ทอด
Väldigt gott är det här.
Va?
Ja.
Smakar inte så mycket. It's not taste. It's home, but not
หอมแต่ ว่า
not not so much uh, taste. It's just for it's more for decoration, yeah.
อ่า หอม อืม
Yeah. Not,
หอมแต่ว่าไม่ค่อยมีรสชาติทอดแล้วอ่ะอืม ได้ห่อข้าวสองกล่องทุกคน นี่ เดี๋ยวห่อ ให้แมทธิวกับพ่อพรุ่งนี้เหลืออยู่ อันนี้คือแบ่งไว้ให้แมทธิวแล้วนะ กินตอนกลับมาจากฟุตบอล แต่จริงๆอ่ะ เห็นไหมมันก็จะได้พอดี
ครับ
ยองเอาไก่อีกปะ
มาครับ
พ่อไก่พอหรือเปล่า
Ta, ta den där lite.
อันนี้
Ja.
อืม
แล้วก็นี้ข้างบัดอึ
อืม อันนี้พอน่าจะพอแล้ว
อือฮึ
โอเค
Ta.
อันนี้เป็นต้มยำจ้ะ
ต้มยำไก่
อืม
ทุกคนเห็นแล้วแต่ว่าต้องต้องบอก
ใช่ พ่อเยอะหรือเปล่า
Är min?
เออ
Ja. Ta lite, lite mer supp.
เอาอีกซุป
Ja. Thank you.
แค่นี้เหรอ
Ja.
ไว้นี่ก่อน
อือฮึ
นี่ของแมทธิว เหมือนกันนั่นแหละ แมทธิวกับพ่อ เพราะว่ากับไอ้กระปุกก็เหมือนกันด้วย เดี๋ยวให้แมทธิวกลับมากินเหลืออีกเยอะ
อือฮึ เหลืออีกเยอะ
นี่ก็ตัก ห่อข้าวให้ แม่ก็แบ่งแล้ว ไม่ต้องห่วงจ้าทุกคน
ไม่ต้องห่วง
กับข้าวพอพอ แมทธิวชอบน้ำ <laughs> อืม จ้าทุกคน <laughs> กินทั้งห่อ ของพ่อซุปจะน้อยกว่าของแมทธิวนะ เดี๋ยวต้องบอกไว้ บอกพ่อไว้ ไปสองห่อ
อือฮึ
นี่ทุกคน นี่คืออาหารเที่ยงของ เอ่อสองหนุ่ม พรุ่งนี้เนาะจ้ะทุกคนจ้าเป็นต้มยำไก่แล้วก็เป็นไก่ทอดสมุนไพรจ้า โอเคอาหารหมดเลยจ้ะทั้งถาดแล้วก็หม้อ
อือฮึ
คือแม่กิน แล้วก็แบ่งให้แมทธิวกลับมาจากฟุตบอลห่อข้าวสองห่อแล้วก็อเล็กกับพ่อกินก็คืออาหารวันนี้ทั้งถาดทั้งหม้อเกลี้ยงจ้ะ
อือฮึ
โอเคจ้ะสุภูสุขคนจ้าขอบคุณที่แวะทักทายกันทุกๆคลิปนะจ้ะขอให้สุภูสุขคนนั่นรับฟันดีสบายดีสวัสดีบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย